เอ่อรุ่นกลางๆค่ะ
รุ่นกลางแล้ว แล้วรุ่นเก่าๆไปไหนหมดแล้วคะ
ค่ะ รุ่นเก่าๆก็คือจะด้วยอายุที่เยอะไปแล้วก็การเดินทางด้วยนะคะ
อืม
แรงในการที่จะทอหรืออะไรเนี่ยก็คือจะลดถอยไปก็จะเหลือแต่รุ่นกลางๆที่สืบทอดมาจากรุ่นก่อนนั้น
อืม สืบทอดอืม ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็ที่นี่ก็ยังให้แบบใครที่สนใจค่ะว่าอยากเรียนทอผ้านะคะ
อืมอืมอืม
เราก็ยินดีที่จะสอนให้
เปิดสอนนี่ฟรีหรือว่ามีค่าใช้จ่ายคะ
อืม เอ่อคือบุคคลในที่ที่สนใจจะมาเรียนเราก็จะให้ คือให้ฟรีอะค่ะค่ะมาเรียนได้แต่ว่าก็ต้องคือนั่งทอประจำกี่เลยอะนะคะค่ะ
อืม อ๋อ นั่งทอประจำกี่เลย
ค่ะ
ขั้นตอนง่ายๆของการทอผ้านี้อันดับแรกคือ
ค่ะ
อ่าอยากอยากให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าการทอผ้านี่ไม่ใช่ง่ายๆนะหนึ่งเราต้องทำอะไรสองสามสี่ถึงจะมาเป็นผ้าไหมสวยๆอย่างนี้
ค่ะ เอ่อมันก็จะเริ่มตั้งแต่เอ่อการสาวไหมเป็นเส้นนะคะ จากรางก่อนนะคะ
อืม
สาวมาเป็นเส้น พอเป็นเส้นปุ๊บเนี่ยเอาไปเรียงเป็นใจ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการฟอกย้อมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ย้อมเสร็จก็จะเอามาให้ช่างทอนะคะ ที่เขาเอ่อเตรียมเตรียมเส้นยืนไว้ละ
อืม
เตรียมลายไว้ละพร้อมที่จะทอนะคะ
ค่ะ
ก็จะรับเส้นพุ่งจากตรงนี้แล้วเข้าสู่กระบวนการที่ทำนั่นก็คือกรอใส่หลอดใหญ่ผ่านหลอดเล็ก
อืม ค่ะ
ใส่ในกระสวยพุ่งไปพุ่งมาแล้วก็ จะยกยกตามลายดอกที่ที่เราเตรียมไว้ให้
แล้วก็ออกมาเป็นชิ้นผ้าที่สวยงาม
ใช่ค่ะ
คิดว่าผ้าไหมลำพูนที่เรียกว่าผ้าไหมยกดอกลำพูน เรามีเอกลักษณ์มีอะไรสำคัญที่สามารถโชว์ในระดับข้าวด้วยกันว่า คิดว่าอะไรที่เด่นของเราและคนต้องมาซื้อ
อืม การการจะโชว์จุดโดดเด่นจุดโดดเด่นของผ้ายกดอกนะคะ
ค่ะ
ก็คือก็จะอิงลายโบราณไว้เป็นเอกลักษณ์นะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะเสริมเทคนิคพิเศษด้วยนวัตกรรมรุ่นใหม่อาจจะเสริมการปักการจกหรือ หรือแล้วแต่ไอเดียของของแต่ละที่อะค่ะว่าเขาจะให้ความพิเศษตรงนั้นในลายผ้าโบราณนั้นๆออกมายังไงอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าคนรุ่นใหม่เขาอยากจะมาใช้ผ้ายกดอก ผ้าไหมยกดอกลำพูนเขาใช้ได้ไหมอะ
ใช้ได้ค่ะเพราะว่า
เรามีการปรับให้เข้ากับคนรุ่นใหม่ไหม การการทอ
อ่ามีค่ะ นั่นนั่นก็คือเอ่อสมมุติว่าผ้าหนึ่งผืนเนี่ยไม่ไม่จำเป็นต้องตัดจะเป็นผ้าซิ่นหรืออะไรนุ่งให้เรียบร้อยนะคะอ่าอาจจะเอาไป
อ่า
ตัดเย็บเป็นแฟชั่นรุ่นใหม่นะคะค่ะได้ค่ะ
ราคานี่ประเมินอ่าต่อชิ้นนี่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
เอ่อของเราที่นี่มีตั้งแต่หลักพันถึงถึงหลักแสนนะคะ
หลักพันถึงหลักแสนนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับอ่าลายผ้านั้นๆค่ะด้วยความยากค่ะด้วยความยากค่ะ
อืม ค่ะเพราะว่ากว่าจะมาเป็นชิ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นของไทยเลยนะผ้าไหมไทยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วกระบวนการทุกอย่างที่นี่ก็คือจะใช้มือหมดเลยจะไม่ได้มีเครื่องจักรใดๆเข้ามานะคะค่ะมาชมได้
ค่ะ ในหนึ่งปีที่ครูนีได้มาต่อสู้ในการที่จะฟื้นฟูศูนย์แหล่งการเรียนรู้นี้
ค่ะ
มีอะไรบอกคุณผู้ชมในหลักการทำงานไหมคะ หลักการสั้นๆเลยค่ะสำหรับเราที่เป็นหัวหน้าทีมที่นี่
อืม อ๋อ ก็คือหลักการที่สำคัญที่มีความตั้งใจที่จะเผยแพร่ศูนย์เรียนรู้นะคะ ก็คืออยากให้ ทุกท่านนะคะที่สนใจในการจะเลือกซื้อผ้าไหม หรือว่าอยากเห็นคุณค่าของผ้าไหม ซึ่งเป็นผ้าที่ก็บอกเป็นผ้าที่แบบ เป็นคนธรรมดาจะไม่ได้ใช้ได้ใส่กันแต่ถ้ามาดูที่นี่
อืมอืม
เดี๋ยวนี้ไม่ว่าคนชนชั้นไหนก็สามารถใส่ผ้าไหมได้นะคะ
หลักการของเราคือทำให้ดีที่สุดเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำให้ดีที่สุดเพื่อทุกชนชั้นสามารถสัมผัสผ้าไหมไทยได้ค่ะนี่คือคุณนันทภัต
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
พงษ์ไชยาหรือครูนีค่ะหัวหน้าศูนย์เรียนรู้กลับมาที่เรียกว่าพัฒนาใหม่เพื่อให้เกิด สิ่งดีๆแพร่หลายนี่คือของดีของเมืองไทยเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ที่ต้องอนุรักษ์ไว้
ค่ะ
งั้นสวัสดีไปพร้อมกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ